มาเดินมา นาย ไปเดินไป ไปเดินไป
มาของเก่า
รองเท้า รองเท้าหล่อจังเลย อู้ย พอดี พอดี
ง่ายกว่านั้น
เออ สิขับ มันขับ มันพอดีแล้วเนี่ย
พอดี
โอ้ย พี่เปียะยังไม่เลิกเลย พี่เปียะ เปียะยังไม่เลิกเลย ไปเดิน เดิน เดิน มาไปละเถอะ มันหน้าพาด พาดท่านนี่ โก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 
มันมีผู้ไปเปลี่ยนแล้วเนาะ มันก็สองคนนั่น
นั่นเดี๋ยวพี่เปียะก็มาแล้ว อุ้ย อย่าไปขึ้น อย่าไปขึ้น เดี๋ยวตก เดี๋ยวตก อุ้ย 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 เดี๋ยวตก เดี๋ยวตก อย่าไปขึ้น มา มา โอ้ ที่ขึ้นอย่างนั้นก็ตกก่อนดัว โพดโพดอกนาย เอาออกมา เดี๋ยวยายเอานี้ออกมาก่อน โพดโพเนาะ โอ้ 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 นั่น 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 โอ้ จะแม่น สิไปยืนอย่างจังซั่นก็ตกก่อนดัว นี่ เอานี้ อ่ะ ไป ไป เอาไปนู่นไป เสียงรถอะไรวะ